อธิษฐานนะครับ
มาค่ะ ลูกหลานชาวจีนโชว์การใช้ตะเกียบ
ดูนะครับวิธีจับ มันก็จะมีไม่ขึ้น
อ่ะกินข้าวต้มให้ดูหน่อยค่ะ
นี่นะครับวิธีหยิบก็จะอย่างนี้หยิบไม่ขึ้น
ขอบคุณค่ะ
ไหม
เมื่อรับผ่าทุเรียนจากผ่านักเรียน
โอมากาเซโอมากาเซโอมากาเซ
จะได้แบบ
โดโซ
โดโดจิกุจะได้ไม่ได้
อาจารย์ใส่นี่
สวัสดีค่ะ พนักงานขาย
นี่นะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปตามลักษณะเลย
ผู้ผู้ช่วยขายฝ่ายชายไม่ช่วยขายเลยเหรอคะ
ตัวเองยังขายไม่รอด
อุ้ย
ถ้าเป็นดำไม่ต้องแปลกใจนะกินลูกอมอยู่เมื่อกี้ ช็อกโกแลต ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
ให้หนึ่งคนยาก
สำหรับตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านชื่อร้านว่าอะไรนะ
ร้าน
คลินิกตาหมอลันล่า
หมอตาหลอนละ
หมอลันล่านะคะก็คือเป็นแว่นนะคะที่ขายคือนอกจากว่าจะเป็นคลินิกตาแล้วหมอลันล่ายังรับตัดแว่นด้วยนะคะ
ตัดใจได้ไหมครับ
สำหรับฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นประมาณแบบเป็นกันแดด ตรงนี้ก็จะเป็นของแว่นสายตา โอ๊ย
เจ้าของนะ
จากการออดิชั่นก็คือ เดี๋ยวเราจะให้ พยาบาลพยาบาลคนนี้แล้วจะทำงานในที่ที่แบบว่าคนไม่ตัด
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ควรกันซ้ำๆอยากรู้ว่าเธอ ตรงนั้น สุดท้ายฉัน ชีวิตจะเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันจะจะจะ ไม่ต้องจนเรารักกัน
ไม่มีครับเอาลงมาแล้ว ไม่ได้มองเลยอยากบ้าน
ตอแหลตอแหล